ภูมิภาคเอเชียกลาง ลักษณะภูมิประเทศภูมิภูมิภาคเอเชียกลางประกอบด้วยประเทศ คาซัคสถาน คีร์กิสถาน เติร์กเมนิสถาน ทาจิกิสถาน และอุ เบกิสถาน พื้นที่ทาง ทิศเหนือจดประเทศรัสเซียและเทือกเขา อัลไต ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจดประเทศ มองโกเลีย ทิศตะวัน ออกจด ประเทศ ทิศใต้จนประเทศปากีสถาน อัฟกานิสถาน อิหร่าน ทะเลแคสเปียน และทิศตะวันตกจด ประเทศตุรกีและทะเลดำ ภูมิภาคเอเชียกลางยังมีพื้นที่ครอบคลุมถึงประเทศที่อยู่ระหว่างเอเชียกับยุโรปคือ อาเซอร์ไบจาน จอร์เจีย และอาร์เมเนีย แต่ทั้งสามประเทศนี้ จัดตัวเป็นประเทศในยุโรปโดยยึดตามการแบ่งกลุ่มของประเทศด้านวัฒนธรรม ลักษณะภูมิอากาศ ภูมิอากาศในเขตเอเชียกลางเป็นแบบทะเลทรายที่ร้อนจัดแห้งแล้งและ ไม่มีป่าไม้ ส่วนในเขตเทือกเขาและทุ่งหญ้าสเตปป์ ทางตอนเหนือก็แห้งแล้งและ หนาวจัดในฤดูหนาวเนื่องจากได้รับอิทธิพล จากลมหนาวที่พัดมาจากเหนือของรัสเซีย สภาพภูมิอากาศ ส่งผลต่อการตั้งถิ่นฐานของประชากรที่มีไม่มาก และมีการกระจายตัวเบาบาง ตลอดจนมีผลต่อวิธีการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพของผู้คนใน สภาพภูมิภาคเช่นนี้ การเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อนและการ รักอยู่ตามกระโจม อุซเบกิสถาน อุซเบกิสถานตั้งอยู่ระหว่างคาซัคสถาน ทางตอนเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือ และ เติร์กเมนิสถานทางตอนใต้ พื้นที่ตั้งแวตั้งแว แวดล้อมด้วยประเทศที่ไม่มีทางออก สู่ทะเลและอุซเบกิสถานสามารถพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตได้ พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และ การเมืองของอุซเบกิสถาน อุซเบกิสถานมี ภูมิ หลังทางประวัติศาสตร์คล้ายคลึงกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเดียวกันกล่าวถึง เคยอยู่ภายใต้การปกครอง จักรวรรดิต่างๆ ทั้งเปอร์เซีย มุสลิม มองโกล และในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง รัสเซียได้ขยายอิทธิพลเข้าไปในเอเชียกลาง ทำให้ดินแดนต่างๆ รวม ทั้ง อุซเบกิสถานได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของรัสเซีย และกลายเป็นรัฐหนึ่งใน สหภาพโซเวียตด้วย หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลาย อุซเบกิสถานซึ่งเคย พึ่งพาเศรษฐกิจของสหภาพโซเวียตจึงพยายามพัฒนาเศรษฐกิจของตนเอง
เติร์กเมนิสถานตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของภูมิภาคเอเชียกลางพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขตทะเลทรายการุมที่ร้อนและแห้งแล้ง เศรษฐกิจของประเทศขึ้นอยู่กับผลผลิตของฝายและการส่งออกแก๊สธรรมชาติที่มีจำนวนมาก พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และการเมืองของเติร์กเมนิสถาน ดินแดนที่เป็นประเทศเติร์กเมนิสถาน ปัจจุบันตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหมที่ซึ่งเป็นรู้จักกันในหมู่บ้านพ่อค้าและนักเดินทางในอดีต ดินแดนนี้เคยอยู่ในใต้การปกครองของจักรวรรดิเปอร์เซียของชาวกรีกในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์แห่งมหาโยเนีย ชาวอาหรับที่เป็นผู้นำศาสนาอิสลาม และชาวมองโกล ต่อมาดินแดนนี้ได้ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียที่ขยายอิทธิพลมาทางตะวันออกของประเทศ และกลายเป็นรัฐในกลุ่มสหภาพโซเวียต ชนพื้นเมืองผู้เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศคือชนเผ่าเติร์กแมนที่ตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยแรกเริ่ม อาชีพหลักของประชากรคือการเลี้ยงสัตว์ การเพาะปลูก ที่อยู่อาศัยของน้ำจากน้ำจากการชลประทาน และการค้าหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลาย เติร์กเมนิสถานได้แยกตัวออกเป็นเอกราช และพยายามพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศที่ขึ้นอยู่กับฝ่ายการลูกแก๊สธรรมชาติ ในช่วงแรกเติร์กเมนิสถานซึ่งไม่มีทางออกสู่ทะเลประสบปัญหาการวางท่อแก๊สต่อมาสามารถลดวาง ว่าเศรษฐกิจของเติร์กเมนิสถานจะสามารถเติบโตก้าวหน้าได้ในอนาคตเนื่องจากมีทรัพยากรธรรมชาติอยู่จำนวนมาก
คาซัคสถาน คาซัคสถานตั้งอยู่ทางตอนเหนือของภูมิภาคเอเชียกลาง มีพื้นที่มากที่สุดในภูมิภาค และมีทรัพยากรมากที่อุดมสมบูรณ์ พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และการเมืองของคาซัคสถาน มีภาคภาคภูมิศาสตร์ที่หลากหลาย ทั้งเขตทุ่งหญ้าสเตป พื้นที่กึ่งทะเลทราย เขตที่ราบสูงและที่ราบลุ่มแม่น้ำ ส่วนสภาพภูมิอากาศทางก็มีทั้งภูมิอากาศร้อนแห้งแล้งแบบกึ่งทะเลทราย และมีอากาศอบอุ่นเอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก ทำให้มีชนเผ่าเร่ร่อนทั้งเผ่าเติร์กและเผ่ามองโกลอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่พุทธศตวรรษ ชนเผ่าเหล่านี้จัดเป็นชนเผ่าพื้นเมืองเดิม และเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ นอกจากนั้นเป็นชาวรัสเซียและชาวเผ่าอื่น ๆ ในเขตเอเชียกลาง คีร์กิสถาน คีร์กิสถานเป็นประเทศที่มีขนาดเล็ก ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของคาซัคสถาน หลังแยกตัวเป็นรัฐเอกราชของสหภาพโซเวียตแล้ว ยังขาดความมั่นคงทางการเมืองและไม่มีการทางการเกษตรมากนัก พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และทางการเมืองของคีร์กิสถาน คีร์กิสถานมีภูมิประเทศ สิ่งแวดล้อมเทือกเขาและทุ่งหญ้าที่งดงาม ชาวคีร์กิสถาน ชนเผ่าพื้นเมืองของคีร์กิสถานซึ่งเป็นประชากรใหญ่ประกอบด้วยชนเผ่าเร่ร่อนกลุ่มต่างๆ เช่น จักรวรรดิรัสเซีย ประชากรของประเทศนับถือศาสนาอิสลามและยังคงดำเนินวิถีชีวิตตามธรรมเนียมเดิมที่สืบทอดกันมา คีร์กิสถานจัดเป็นประเทศที่ยากจน ประชากรดำรงชีวิตด้วยการเกษตรแบบดั้งเดิม ไม่เน้นพึ่งพาเทคโนโลยี ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เศรษฐกิจโลกประสบภาประสบภาวะวิกฤต จึงส่งผลการกระทบต่อราคาทองคำในตลาดโลกและรายได้ของคีร์กิสถานทำให้รัฐบาลประสบปัญหาทางการเมือง
ทาจิกิสถาน ทาจิกิสถานตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้สุดของภูมิภาคเอเชียกลาง จัดเป็นประเทศที่ขาดเสถียรภาพทางการเมืองเนื่องจากทำสงครามกลางเมืองหลังการสถาปนาเอกราชของประเทศ พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และการเมืองของทาจิกิสถาน ทาจิกิสถานตั้งอยู่บนเส้นทางติดต่อระหว่างตะวันตกและตะวันออก เป็นประเทศที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากกลุ่มต่างๆ ที่คอยเข้ามาปกครอง เช่น เปอร์เซีย มุสลิม มองโกล จากนั้นได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจักรพรรดิรัสเซีย และถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต หลังจากแยกตัวเป็นเอกราช ทาจิกิสถานประสบปัญหาทางการเมืองภายในประเทศอย่างรุนแรง เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างกลุ่มต่างๆ ในประเทศ เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งแสน คน และมีประชากรประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนกลายเป็นผู้ลี้ภัย สงครามได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องจากสิ่งก่อสร้างและสาธารสาธารณูปโภคต่างๆ ถูกทำลาย ทำให้หนี้สินของประเทศเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น หลังจากสงครามกลางเมือง ทาจิกิสถานได้ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง และมีอัตราการว่างงานสูง รัฐบาลไม่สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ชาวทาจิกจำนวนมากต้องเดินทางไปหางานทำยังต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศรัสเซีย นอกจากนี้ ทาจิกิสถานยังต้องขอรับความช่วยเหลือจากประเทศต่างๆ เช่น รัสเซีย จีน สหรัฐอเมริกา